สวัสดีครับวันนี้พบกับผมรอง Official นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวและลองเล่นนะครับตำนานบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมแล้วก็จะตัดเกรดนะครับทั้งหมด 6 ตัวนะครับก็จะมีเรวานดอฟสกี้นะครับแกสมุลเลอร์แล้วก็ นอยเออร์นะครับมาทิอุสนะครับแล้วก็เป็น ลามแล้วก็เป็นลิเบอรี่นะครับผมแต่ละตำแหน่งเนาะจะมีกลางรับมา 2 ตัวนะครับกองหน้า 2 ตัวนะครับผม โอเคครับก็มาตัดเกรดกันเลย นอยเออร์นะครับผมตอนนี้เม็ดม่วงนะครับ stat 92เนาะก็4เต็ม5นะครับ ranking rank M นะครับผมเซฟผมให้ 4.5 เต็ม5นะปฏิกิริยาให้ 4 เซฟลูกโหม่งให้ 2.5 นะครับป้องกันลูกตั้งเตะ4นะครับออกมาตัดบอล 70% เล่นบอลกับเท้า S บวกแล้วก็ยืนตำแหน่ง S บวกนะครับตัวนี้สูง 193 นะครับยืนตำแหน่งดีนะครับเสียอย่างเดียวมันเสียลูกโหม่งอะแต่ว่าที่ให้ 2.5 เพราะว่าลูกโหม่งลูกยากอะรับได้แต่ลูกโหม่งลูกง่ายๆนะรับไม่ได้นะครับมัน คนละแบบประมาณ 50-50 ถ้าเจอลูกง่ายๆนี่โดดเออเลย แบบโดดไม่ถึงอะแล้วก็ไม่ชอบรับลูกโหม่งนะครับชอบเซฟแล้วไปให้โดนเสียจังหวะซ้ำนะครับส่วนเรื่องปฏิกิริยาลุกมาจังหวะ2อะไรนะเห็นบ่อยนะครับแล้วก็เซฟนะลูกยากๆนะบ่อยนะแต่โหม่งอะไม่ได้เลยนะโหม่งลูกง่ายๆยังเข้านะครับผมแต่ว่า มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเสียลูกโหม่งแต่เรื่องลูกเซฟก็ถือว่าโอเค ออกมาตัดบอลเร็วนะครับตัวนี้ ตอนนี้อัพไป 92 เนาะก็พุ่งตัวอยู่ 118 เลยนะตัวนี้โอ้โหสุดยอด นะครับผม แล้วก็เป็นนักเตะผู้รักษาประตูที่มีพลังแฝง 4 อย่างนะครับผมตัวนี้ ก็ดีนะคุณสมบัติมันเยอะดีนะครับผม ตำนานแชมป์โลกเนาะก็ไม่ได้แย่นะครับเท้าซ้าย 4 เท้าขวา 5 นะเล่นบอลกับเท้าได้เลยตัวใหญ่ด้วยนะครับผม โอเคครับประมาณนี้ ต่อไปครับกองหน้าเนาะก็เลวันดอฟสกี้นะครับจบสกอร์ให้5เต็ม5เนาะยิงไกลให้ 4.5 แล้วก็ปั่นโค้งให้ 4.5 โหม่งให้ 4.5 หาช่องให้ 5 นะครับแล้วก็จุดโทษ S บวกฟรีคิก S นะครับยืนตำแหน่ง S บวกอ่านเกม 4 นะครับความเร็ว 4 สปีดต้น 4.5 นะคล่องตัวให้ 5 นะใช้สกิลให้ 5 แล้วก็แข็งแกร่งให้ 5 นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่จบสกอร์ดีนะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เท้า ขวา 5 เท้าซ้าย 4 เนาะอาจจะแย่ 1 เท้าก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่าเท้าซ้ายมันจะปั่นไม่ค่อยคมแค่นั้นแต่ว่าเรื่องจบสกอร์โอเคนะ ตัวเนี้ยที่ให้โหม่ง 4.5 เพราะว่า มันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบโหม่งมันชอบโหม่งไปติดผู้รักษาประตูนะครับมันชอบจบสกอร์เข้ากรอบแต่ไม่ค่อยหนีมือโกนะครับผมก็เลยให้ 4.5 เนาะส่วนถ้าใครที่เล่นเข้ามือก็ให้4ให้เต็ม 5 เลยก็ได้แต่ผมให้ประมาณ 4.5 นะส่วนสกิล4ดาวข้อเสียอย่างเดียวคือ หมดไวนะเป็นผู้เล่น4ดาวนะพลังหมดไวนะถ้าใช้งานบ่อยๆนี่แย่เลยนะครับผม ส่วนอ่านเกมดีนะตัวนี้เห็นตัดบอลบ่อยๆนะฉกบอลบ่อยนะครับผมตัวนี้มีความเร็วด้วยสปีดต้นดีแต่ว่าพอจับบอลปุ๊บก็จะช้าๆหน่อย นะครับคล่องตัวสูงนะครับแล้วก็แข็งแกร่งด้วยชนได้นะตัวนี้เอาไปยิงฟรีคิกก็ได้เอาไปเปิดมุมก็ได้นะครับตัวนี้มีเขาเรียกอะไร มี passive เรื่อง ลูกตั้งเตะนะครับแล้วก็พลังแฝง4อย่างนะครับผมก็จะมีลูกโหม่งทรงพลังด้วยนะตัวนี้โกงนะครับผม ขออภัยนะครับพลังแฝงอ๋อถูกแล้วพลังแฝง4อย่างร่างกายแข็งแรงนะครับยิงปั่นโค้งลูกโหม่งทรงพลังแล้วก็ยิงใส่ก้อยเนาะ ถือว่าโอเคนะ แต่ข้อเสียคือมันมีลูกโหม่งทรงพลังแต่มันไม่ค่อยเติมขึ้นไปโหม่งนะครับมันอยู่ผิดตำแหน่งมันไม่ค่อยโหม่งจากลูกเตะมุมครับ โอเคครับเดี๋ยวไปตัวต่อไปกัน ต่อไปนะครับแกตมุลเลอร์นะครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นตำนานเนาะ stat 94นะเม็ดฟ้านะครับตัวนี้ ก็จบสกอร์ผมให้ 4.5 นะยิงไกลให้ 4 ปั่นโค้งให้ 4 แล้วก็โหม่งให้ 4 เนาะหาช่องให้ 4 จุดโทษ S บวกฟรีคิก S นะครับแล้วก็ยืนตำแหน่ง S บวกนะครับอ่านเกมให้ 3 นะครับความเร็วให้ 4 สปีดต้นให้ 4.5 คล่องตัวให้ 5 นะครับใช้สกิลให้ 5 แล้วก็แข็งแกร่งให้ 5 นะตัวนี้ส่วนสูง 176 นะครับเท้าซ้าย 4 เท้าขวา 5 นะ เสียอย่างเดียวตัวเล็กนะครับผมอย่างอื่นโอเคตัวหนานะชนได้นะครับ สปีดต้นโอเคแต่ว่าพอจับบอลก็จะช้าๆหน่อย แล้วก็อ่านเกมไม่ค่อยเห็นนะครับนานๆทีจะเห็นเรื่องลูกโหม่งก็คือโหม่งได้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยเด่นนะผมเลยให้ 4 ปั่นโค้งเหมือนกันนะครับยิงไกลก็เหมือนกันเนาะมันจะมีแบบจังหวะแบบนิดนึงนะครับผมมันเลยไม่ค่อยคมเท่าไหร่พื้นที่ให้จบสกอร์ประมาณ 4.5 นะตัวนี้ให้ 4 เต็ม 5 นะใครเล่นเข้ามือก็ประมาณ 4.5 เลยนะครับผม ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่เป็นผู้เล่นระดับกลางนะตัวนี้ผมให้อยู่ประมาณ S นะไม่ถึง S บวกแล้วก็ไม่ต่ำกว่า A นะครับผมก็คือเป็นผู้เล่นกลางๆนะครับไม่ดีแล้วก็ไม่แย่นะ พลังงาน 4 ดาวครึ่งนะครับผมใช้ได้จนจบเกมนะครับลี่นะครับผมตัวนี้นะครับจบสกอร์ให้ 5 นะยิงไกลให้ 5 แล้วก็ปั่นโค้งให้ 4.5 หม่งให้ 2 นะครับหาช่องให้ 4 จุดโทษ S บวกฟรีคิก S บวกแล้วก็ยืนตำแหน่ง S บวกนะครับเปิดบอลให้ 4.5 ความเร็วให้ 4.5 สปีดต้นให้ 5 นะครับคล่องตัวให้ 5 แล้วก็ใช้สกิลให้ 5 แข็งแกร่งให้ 3 นะครับตัวนี้ก็คือเปิดบอลดีนะครับเล่นได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานะครับ 5 หมดเลยเสียอย่างเดียวส่วนสูง 170 นะตัวเล็กนิดนึงนะครับตัวเล็กนะครับผมแข็งแกร่งเลยให้ 3 นะครับผมแต่มีความคล่องตัวในการเอาตัวรอดใช้สกิลได้ 5 ดาวนะครับข้อเสียคือพลังงาน 4 ดาวนะหมดไวนะครับตัวนี้แล้วก็ไม่สามารถอัพได้ด้วยนะเพราะว่าไม่มีอัพสภาพร่างกายนะเพิ่มดาวไม่ได้นะครับผมเพิ่มความอึดไม่ได้นั่นเอง ส่วนจบสกอร์เนี่ยดีอยู่แล้วเพราะซ้ายขวาได้หมดยิงไกลโอเคปั่นโค้งโอเคแต่ปั่นโค้งอาจจะ ตรงกรอบนิดนึงนะครับไม่ค่อยหนีมือก็เลยให้ 4.5 นะครับผม แล้วแต่หม่งไม่ได้เลยนะตัวเล็กนะ170ถ้าเกิดไม่หม่งโล่งๆหรือว่ารอหม่งลูกซ้ำอย่างเงี้ยก็คือน้อยจะได้ประตูนะครับผมตัวนี้ยิงฟรีคิกได้ด้วยนะตัวนี้นะครับเก่งเรื่องลูกตั้งเตะเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ โอเคครับแล้วแต่ว่าเสียอย่างเดียว เล่นได้ตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดียวนะขออภัยแล้วก็ตัวเนี้ยเม็ดแดงเลยนะ ถึงจะโอเคนะครับผมเม็ดทั่วไปก็เล่นพอได้นะแต่มันก็ไม่สุดเท่าไหร่นะครับ90 91ไม่สุดเท่าไหร่นะครับผมเม็ดแดงนี่แหละผมศักยภาพสูงสุดอะที่ผมจับมานะครับผม รามนะครับผมจบสกอร์ให้4นะครับยิงไกลให้4ปั่นโค้งให้ 4.5 นะครับมงให้3เปิดบอลให้4เกมลุก4นะครับเกมรับให้5นะครับฟรีคิกไม่แนะนำนะครับผม ความเร็ว4สปีดต้น 4.5 นะครับแล้วก็แย่งบอล 4.5 ตัดเกม 4.5 แข็งแกร่งให้5นะคล่องตัวให้3นะครับผมตัวนี้สูง170นะครับเท้าซ้าย3เท้าขวา5เนาะเปิดบอลดีนะครับตัวนี้เปิดบอลดีนะครับเล่นได้3ตำแหน่งนะ CDM RM B LM นะครับผมก็จะลดลงไป2 stat นะครับตัวนี้4ถึง 4.5 นะเรื่องเกมรับแต่ว่าเริ่มเกมรุกให้ประมาณ4นะครับผมไม่ค่อยเติมแต่ว่าไม่ค่อยเขาเรียกอะไรเอาตัวรอดยากนิดนึงนะครับแต่ว่าจบสกอร์โอเคมงก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเป็นการยิงไกลนะครับที่ผมใช้นะการยิงไกลกับปั่นโค้งนะครับรามจะ อะไรจบสกอร์ดีนะครับผมถ้ายิงไกลกับปั่นโค้งเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ประตูสูงนะครับผม เติมมายิงบ่อยๆนะเกมรุกก็เลยให้4เนาะส่วนเกมรับให้5อยู่แล้วตัวนี้กลางรับ perfect อยู่แล้วนะครับผมเรื่องเกมรับแต่เกมรุกก็คือเอาตัวรอดยากหน่อย3ดาวอีกอย่างหนึ่งก็ 4.5 เนาะ ดาวความอึดนะครับผมใช้ได้นะจบเกมนะแต่พลังงานจะหมดประมาณ นาที 80-90 แหละนะครับผมโอเคอันนี้เม็ดม่วงนะ stat 92นะครับ มาติอุสเม็ดฟ้านะครับ stat 93นะครับผมก็จบสกอร์ให้4ยิงไกลให้ 4.5 ปั่นโค้งให้ 4.5 นะมงให้4เปิดบอลให้4นะครับเกมรุกให้5แล้วก็เกมรับให้5ฟรีคิก S บวกนะครับแล้วก็ ความเร็วในการวิ่ง 4.5 สปีดต้น 4.5 นะครับแย่งมงให้ 4.5 นะครับตัดเกมให้ 4.5 แล้วก็แข็งแกร่งให้5คล่องตัวให้3นะครับตัวนี้174แต่ว่าแย่งมงทำประตูเห็นบ่อยนะครับแล้วก็แย่งมงดีนะครับมี passive ติดตัวนะครับหรือพลังแฝงนะ3อย่างนะครับก็ร่างกายแข็งแรงเน้น tackle แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะครับผมตัวนี้ยืนได้3ตำแหน่ง LM CB CDM นะครับ CB กับ L กับ RM นะขออภัย CB กับ RM เนี่ยจะลดลงมา2นะครับผมแต่ก็ไม่ได้แย่นะถือว่าเป็นตัวที่เล่นกองหลังได้ดีนะครับผมก็จับเล่นหลังนะแล้วก็ถ้าเล่นเกมรุกก็จะมียิงประตูจากที่ไกลด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นผู้เล่น 5 ดาวพลังงานนะ พลังงาน 5 ดาวใช้ได้แบบจนจบเกมเลย แต่ skill 3 ดาวนะก็เลยให้คล่องตัว 3 นะครับ ตัวนี้มีความเร็วในการวิ่งมาแย่งบอลนะครับผม แต่เวลาจับก็จะช้าๆนิดนึงนะ เวลากระชากหรืออะไรนะครับผม มีร่างกายแข็งแรงนะครับในการเคลื่อนที่นะครับ ก็แข็งแกร่งเลยนะสำหรับกองกลางตัวรับตัวหนึ่งเลยนะครับผม ติด top ได้เลยนะตัวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเขาใน rank กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ของผมก็ rank 8K แล้วนะ ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ไม่รีบนะ ครับผม
And a warm welcome on what is a fine day for football. I'm delighted to be able to report. I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson.
4-2-2 Holding นะ ของเขาจะมาในแผน 4-3-3 Holding นะครับผม
And without doubt, a match with the potential to bring genuine excitement.
โอเคครับมา เริ่มเคลียร์กันนะ
It is Bayern Munich
เลวานดอฟกี้นะครับผมไม่ได้เคลียร์ก่อนนะ
taking on Chelsea.
มุล เลอร์
Derek, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
คิมิด ซาเน่ ลูกนี้ซาเน่วนสวยให้ ที่เลวาน
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
เลวานให้มาที่ คิมิด ไหลมาที่เลวานดอฟกี้ ปั่นด้วยซ้ายนะครับผม
And a goal
โอ้โห ขึ้นนำก่อน 1-0 นะครับผมมีพื้นที่
to open the scoring. A very bright start to this one.
ก็ยิงเลยนะครับ โอ้โห ขึ้นนำแล้ว 1-0
Well, this is a very tidy finish, as you can see.
ดูครับคิมมิดเล่น ง่ายๆนะไหลมา
He's under so much pressure, but his strength just allows him to hit through the ball clean.
แล้วจับ เห็น มีช่องแล้วปั่นเลยนะ
It's an excellent goal.
เรียบร้อยแล้วเขาไม่เข้าบอลนะครับผมเขาประคองก็เลยทำให้ง่ายต่อการจบ สกอร์นะ
So Chelsea get things going again.
ลาซินยาให้มาที่
How will they reply to that setback?
ตูเร่ จูส เฟอร์นันเดสคืนแกปโปคืนจูส
Crespo. Rafinha.
บอลมาฝั่งซ้ายเดมินดี้
Here's Rafinha.
ให้มา ลูกนี้
Now with Toure.
ตูเร่ เคาะนะครับผม
Blanc.
ดึงให้เราออกจาก
And on to Di Lorenzo.
พื้นที่เสียโซนนะ แต่ว่าเราไม่ออกนะ ครับผม
Chelsea moving the ball forward. What can they do from here?
ลูกนี้
Just trying to keep their opponents on their toes with the passing game.
ประคองไว้ สวยตัดโดยคิมมินเจ
Just like that, they don't have the ball anymore.
ไหลมาลูกนี้ แกตมุลเลอร์ให้มาที่เลวานดอฟสกี้ เลวานเห็นแล้วจ่ายยังติดอยู่
Bellingham.
เพื่อนจ่ายมา ดึงอยู่โอ้โหสวยแกโปใช้ความเร็ว
Hernan Crespo.
ลูก นี้ตัดฟาวล์นะครับ
And Chelsea get the decision from the referee.
ผม เสียฟาวล์ไป เตะเล่นเร็วเลยครับผม
Jude Bellingham.
ลูกนี้มาบอลมาฝั่งซ้ายเดมินดี้
Mendy has it. Luis Diaz.
ขึ้นเกมมาเลยดีอาร์ต
Now, who can he play it to?
ลุยดี อาร์ตจะปั่นยังติดบล็อกคิมมิดเล่นเร็วมา สวนกลับ ไหลมาที่ซาเน่
Sané.
ซาเน่เห็นแล้วให้มาข้างในสวยลูกนี้
Lewandowski.
ไหลมาที่
Good pass.
ลิเบรี่ ลิเบรี่จับหนึ่งทีแล้วปั่นโอ้โห
Will it be? Oh, good hands there from the keeper.
จับอยู่มือเลย ไม่ให้เซฟจักหน่อยเลย ลูกนี้มุลเลอร์ยิงอีกฉลับยังเซฟอยู่ ไหลมามุลเลอร์ตัดอ่านเกมสวยแล้วข้ามมาลูกนี้สาเน่ยิงติดเซฟอีกโอ้โห เตะคุกคิกไปมายังอ่านเกมขาดอยู่ ลูกนี้เลวันดอฟกี้ ติด บล็อกอีกโอ้โหจะซัดเต็มข้อสักหน่อย ซาเน่ เปิดมุม โยนมาลูกนี้มาที่อุดนะโหโหม่งไม่ถึง จะสวนกลับริเบอรี่ตัดมาสวย ริเบอรี่ให้มา บอลสวยนะครับบอลยาว ซาเน่ให้มาที่ปาวานโอ้โหลูกนี้ 2-0 ครับ ยิงแบบสุ่มๆไปนะครับเผื่อเข้าแล้วก็เข้าจริงๆด้วยนะครับผมลูกฟุก 2-0 มันประมาณว่าเวลาจะหมดแล้วนะครับผมมีพื้นที่ก็เลยลองยิงดูนะ แล้วมุมแคบคมกริบเลยนะครับ 2-0 ไปแล้ว ออกเกมเลยปะเนี่ย โอเคเพื่อนออกเกมนะไม่เป็นไรเล่นต่อนะครับผม โอเคเขาได้เคลียร์นะ
And a 2-0 advantage here.
เป่าจบเลยไหมจานโอเคเป่าจบเลยนะครับ
We're at the halfway stage in this match.
ลูกนี้ 2-0 อยู่นะครับ
Well, away they go again.
ดีอาร์ต
Can be no denying it. A huge gulf between the teams in the first half.
ตูเล่ ไหลมาแคปโป
Response from Chelsea in the second 45.
เฟอร์นันเดสจ่ายติด
Müller.
มุลเลอร์ให้มาที่ซาเน่ ซาเน่วนมาสวย ให้มาที่มุลเลอร์ไหลมาข้างในลาม หาพื้นที่อยู่ให้มาที่ลิเบอรี่ ลิเบอรี่ให้มาที่ลาม ลามให้มาที่มุลเลอร์เรียบร้อยครับมีพื้นที่ก็ด้วยขวาคมๆนะครับผม 3-0 ครับดันพื้นโชว์ไปที
Well, just look how he holds off the defender.
โอเคครับจับหนึ่งทีนะแล้วก็ พลิกมาลูกนี้ยิงเลยนะครับผมบอดเข้าบอลไม่ทันอยู่แล้วนะครับผม กว่าจะยิงเขาได้นะเซฟดีมากนะตัวนี้แต่ว่าเราจบสกอร์เยอะแล้วก็คมมีจังหวะที่คมแล้วก็ได้ประตูจนได้นะ โอเค 3-0 นะครับ
It's overstating things to say that Bayern appear to be
เฟอร์นันเดสให้มา ดีอาร์ต ติดคิมินแจลาม เล่นเร็วมาโดนบองตัด บอง ตูเล่ ลูกนี้ ลาม เลวานดอฟสกี้ เลวาน หาพื้นที่อยู่ เลวานยังไง เลวาน วน จ่ายเข้ามา ไหลมาลูกนี้โล่งๆแล้วลิเบอรี่ปั่นเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหบอลเปลี่ยนแกนนะ หาช่องจนได้นะครับผม โอเค 4-0 ครับดูครับบอลเปลี่ยนแกนค่อยๆเคาะมาเรื่อยๆนะ แล้วไหลมาลูกนี้จับหนึ่งที แล้วปั่นด้วยขวานะครับเรียบร้อยเลยนะครับผม 4-0 ไปแล้วนะครับ โอเคครับเขาได้ เคลียร์มา
And this is turning into something of a rout.
ดีอาร์ต แย่งมาได้โดยแกนาบี้ฟาวนะครับผมลูกนี้ฟาวนะ
4-0. To Chelsea.
เขาได้ฟาวนะครับผม ลูกตั้งเตะ บังไว้ก่อนเผื่อบอทเล่นสั้น นี่โยนเข้าไปหม่งสกัดมาเลวานดอฟสกี้เตะมาลูกนี้มุลเลอร์ยังไง มุลเลอร์วนติดเฟอร์นันเดส
Ball again.
เบอริงแฮมไหลมาลูกนี้แคโป ลงมาสวยลูกนี้โอ้โหไม่เข้าครับผม
10 for placement, maybe 8.
โอ้โห ถ้าตรงกรอบก็เรียบร้อยนะลูกนี้ออกไปไม่ทันแล้วนะครับนอยเออร์ ปาวานให้มาที่คิมิด คิมิดให้มาที่มุลเลอร์ มุลเลอร์ให้มาที่คิมิด
10 minutes to go then.
คิมิดเห็นแล้วให้มาที่เลวานดอฟสกี้ เลวานดอฟสกี้วนอยู่ จ่ายมาขวากนาบี้ กนาบี้วนเข้าไปข้างใน
Right pass.
เกนาบี้ให้มาที่ คิมมิดจ่ายติดยังได้อยู่ เมนดี้เตะทิ้งเลยนะครับโอ้โหบอลยังเข้าทางอยู่หม่งตั้งมายังติดเฟอร์นันเดส หลามฉกมาสวยลูกนี้ รามให้มาที่มุลเลอร์บอลถึงเลวานดอฟสกี้แล้วหาพื้นที่ยิงโอ้โห ยังเซฟ เซฟจริงๆตัวนี้นี่ บอกเลย ถ้าเซฟไม่ดีนี่ต่ำกว่า 6-7 ลูกนะบอกเลย แต่ว่าโกเซฟดีจริงๆนะก็ 4-0 ครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสำหรับดูคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ